สวัสดีค่ะในซูมได้ยินเสียงไหมคะ
ได้ยินค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์แอน
ได้ยินจ้าสวัสดีค่ะ
นะคะอาจารย์
สวัสดีค่ะวิทยากรด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
วิทยากรมาแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอาจารย์ได้ยินเสียงไหมคะ
สวัสดีค่ะ ได้ยินค่ะ
เดี๋ยวสักครู่นะคะอาจารย์
กำหนดการเรา เริ่มกันจริงๆก็คือบ่ายโมงครึ่งหรือว่าบ่ายโมงตรงคะ
กำหนดการบ่ายโมงค่ะอาจารย์
เดี๋ยวรอผู้เข้าร่วมสักครู่นะคะวิทยากรขอบคุณมากเลยนะคะ
อาจารย์แอน กะหนอขันนายาแบ แม่ว่าก็จะไปอันนั้นแหละ ของอาจารย์อับดุลลอฮ์ตัว การสื่อสาร
สวัสดีค่ะอาจารย์ที่เข้าห้องประชุมแล้วนะคะ เดี๋ยวรอผู้เข้าร่วมอีกสักประมาณ2นาทีนะคะอาจารย์เดี๋ยวเราจะเริ่มโครงการอบรมนะคะ ค่ะในส่วนเอกสารประกอบการอบรมนะคะ เดี๋ยวทางวิทยากรจะแนบลิงก์ในช่องแชทนะคะอาจารย์ ค่ะตอนนี้ครบตามกำหนดแล้วนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตเริ่มการอบรมเลยนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เรียนท่านรองคณบดีฝ่ายนิเวศดิจิทัลและระบบคุณภาพนะคะ ท่านวิทยากรแล้วก็คณาจารย์คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวฮศนาวาเดงนะคะ นักวิชาการอุดมศึกษานะคะ รับหน้าที่เป็นผู้รับผิดชอบโครงการในวันนี้นะคะ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณนะคะ คณาจารย์ทุกท่านเลยที่ให้ความสนใจนะคะ แล้วก็ ที่ให้ความสนใจต่อหัวข้ออบรมในวันนี้นะคะ และขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ งานโครงการอบรมกระบวนการสร้างและพัฒนารายวิชาออนไลน์นะคะ บนระบบ PSU MOOC โครงการนี้เราเริ่มจัดเป็นครั้งที่1นะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ ตอนนี้ ก่อนเริ่มการอบรมนะคะ ดิฉันขอเรียนเชิญผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สรัญลิตาโชติรัตน์รองคณบดีฝ่ายนิเวศดิจิทัลและระบบคุณภาพนะคะ กล่าวเปิดโครงการวันนี้ค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะอาจารย์
ค่ะเรียนท่านวิทยากรนะคะคณาจารย์ผู้เข้าร่วมทุกท่านค่ะในนามของคณะมนุษยศาสตร์สังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีนะคะ ก็ดิฉันเองก็รู้สึกเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะ ที่วันนี้ค่ะได้มีโอกาสมากล่าวเปิดโครงการกระบวนการสร้างและพัฒนารายวิชาออนไลน์ บนระบบ MOOC PSU MOOC ในวันนี้นะคะ โดยหัวข้อในวันนี้ค่ะ ก็ถือว่าเป็นหัวข้อที่มีความสำคัญมากในเรื่องของการจัดการเรียนการสอนในปัจจุบันนี้นะคะ อีกทั้งคณะมนุษยศาสตร์สังคมศาสตร์ของเราเนี่ยค่ะ ก็มีนโยบายสำคัญที่จะส่งเสริมค่ะ แล้วก็ผลักดันสนับสนุนให้อาจารย์ทุกท่านนะคะ ได้ผลิตสื่อในการเรียนการสอนในรูปแบบของออนไลน์กันมากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งในรูปแบบของ Massive Open Online Course นะคะ หรือที่เราเรียกสั้นๆว่า MOOC กันทุกวันนี้นะคะ เพื่อเป็นการเพิ่มโอกาสค่ะในการที่จะขยายโอกาสในการศึกษานะคะ แล้วก็เป็นการตอบสนองในเรื่องของนโยบายการส่งเสริมการศึกษาการเรียนรู้ตลอดชีวิตนะคะ ของมหาวิทยาลัยด้วยค่ะ ก็ในโครงการนี้ดังที่คุณฮุสนานะคะ ทางฝ่ายวิชาการนะคะ ได้นำเรียนถึงวัตถุประสงค์ของการจัดโครงการค่ะ ถือว่าเป็นโครงการที่มีประโยชน์นะคะ แล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคณะอาจารย์ทุกท่านนะคะ จะได้รับความรู้แล้วก็เทคนิควิธีการในวันนี้นะคะ ซึ่งเราได้รับเกียรติค่ะ จากท่านวิทยากรทั้งสองท่านนะคะ ซึ่งเป็นผู้มีความรู้และความเชี่ยวชาญในเรื่องการทำ PSU MOOC เป็นอย่างมากค่ะ ท่านแรกนะคะก็คือคุณโนรมีมะนะคะ ค่ะ ขอบพระคุณมากนะคะ
สวัสดีค่ะอาจารย์
ค่ะ และท่านที่สองค่ะก็คือคุณธันวา เจ๊ะอาแวค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบพระคุณนะคะ ทั้งสองท่านเนี่ยเป็นนักวิชาการศึกษาค่ะ จากสำนักการศึกษาและนวัตกรรมการเรียนรู้ค่ะ ของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ของเรานี่เองนะคะ ซึ่งทั้งสองท่านเนี่ยค่ะจะมาแนะนำเทคนิควิธีการแล้วก็แนวทางปฏิบัตินะคะ ถ้าเกิดว่าอาจารย์จะพัฒนาสื่อการเรียนการสอนในรูปแบบของออนไลน์ หรือที่เรียกว่า PSU MOOC นะคะ ต้องมีกระบวนการอย่างไรบ้างนะคะ วันนี้ ผู้เชี่ยวชาญทั้งสองท่านมาให้ความรู้กับเราแล้วนะคะ แล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งค่ะว่าในวันนี้ค่ะ อาจารย์ทุกท่านจะได้รับความรู้แล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นของกระบวนการในการเตรียมเพื่อการพัฒนาแบบอะไรนะคะ แบบรูปแบบของการจัดสื่อการเรียนการสอนออนไลน์มากยิ่งขึ้นนะคะ ทางคณะเองค่ะ ก็ยินดีที่จะส่งเสริมและสนับสนุนให้อาจารย์ผลิตสื่อกันมากยิ่งขึ้นด้วยเช่นเดียวกันนะคะ สุดท้ายนี้ค่ะ ก็ขอขอบคุณทุกท่านค่ะที่ให้ความสนใจในกิจกรรมในโครงการวันนี้นะคะ แล้วก็ขอให้การดำเนินกิจกรรมโครงการวันนี้